มาทำความเพียร ต่อไป พากเพียรพยายาม ไม่ลดละความเพียร ความเพียรอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เพียร ศึกษาดูร่างกาย ร่างกายนี่เป็นของหนักเด้ออย่างนี้ ธรรมะที่ท่านเขียนไว้ ให้เราต้องจำให้เราสวด ร่างทั้งร่างนี่เป็นของหนักเด้อ บอก แต่เราก็ไม่รู้สึกว่ามันหนัก มันแทนที่จะรู้สึกได้มันรู้สึกไม่ได้มันปิดบังอย่างละเอียดปานนั้น มันภาษาธรรมะเนี่ยมันละเอียดถี่ถ้วน มองผิวเผินไม่รู้ มันไม่รู้จริงตามเป็นจริง ท่านบอกอย่างแจ่มแจ้งอย่างชัดเจนว่าร่างนี้เป็นของหนักเด้ออย่างนี้ ไม่สนเลยเหมือนว่า นี่มันหยาบคนว่ามันหยาบจังสิมันอึงจังสิมันหนาจังสิมันปิดบังจังสิ มันทึบจังสิอย่างนี้นะ มันไม่รู้ตามธรรมไม่รู้ตามท่านท่านว่าอย่างนี้มันก็ไม่เข้าใจ นี่เป็นภาษาละเอียด เพราะฉะนั้นถ้าคนไม่สนใจที่จะเข้าใจธรรมจริงๆมันจึง ไม่มีศรัทธามันเบื่อละอย่างนี้นะ มันเป็นของเห็นได้ยากรู้ได้ยากเข้าใจได้ยาก มันก็เลยไม่ให้เกียรติไม่ความสนใจไม่มีศรัทธา ไม่มีศรัทธาที่จะตามไม่มีศรัทธาที่จะค้นคว้า เสาะแสวงหาอย่างนี้ไม่ มันยากมากที่จะเข้าใจอย่างนี้ ร่างนี้เป็นของ เป็นเรือนของโรคเด้ออย่างนี้เป็นรังของโรคนี้ เด้ออย่างนี้นะ มันก็ไม่รู้อีกอย่างนี้นะ ร่างทั้งร่างนี้เป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก ไม่เป็นที่ สวยงามนะอย่างนี้ เป็นของน่า สลดสังเวชสะอิดสะเอียน น่าละไปทิ้งไปจากร่างจากซากศพนี่เด้ออย่างนี้ เหมือนว่าอย่างนี้ ท่านว่าเป็นมิตรดีๆมันไม่รู้ นี่เป็นของละเอียดอย่างนี้ไม่ใช่ของอื่น ให้มันเห็นตรงกันข้ามกับชาวบ้านเห็นให้มันรู้ตรงกันข้ามกับชาวบ้านรู้อย่างนี้นะ ย่อส่วนนี่ชาวบ้าน ถ้าไม่ย่อส่วนก็ชาวโลกเลยแหละชาวโลก โลกทั้งโลกนี่ ชาวบ้านนี่ย่อเข้ามามันใกล้เฉย โอ้มันด่าบ้านนี่เด้อว่างั้น ถ้าไม่เข้าใจก็คิดผิดไปอีกโอ้รังเกียจบ้านนี้ด่าเรื่องบ้านนี้ก็เหมือน พูดคำก็ชาวบ้านสองคำก็ชาวบ้าน มา อีกแล้วอีกแล้วอย่างนี้นะ โมหะกินอีกแล้ว งมงายกินอีกแล้วอย่างนี้นะไม่รู้เรื่องอีกแล้วไม่รู้ภาษาธรรมะอีกแล้วอย่างนี้เนี่ย มันก็ไปอย่างนี้ มันยากมาก หาว่าเรารังเกียจหาว่าเราด่าอีกแล้วอย่างนี้ หาว่าเราไม่พอใจชาวบ้านนี่แล้ว พูดคำไหนออกแต่ว่าชื่อชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยก็มันก็คิดไปโน่นอีก โอ้ยเมื่อไรจะเข้าใจอย่างนี้นะ หาวิธีพูดแบบไหนเขาจึงจะเข้าใจ หาวิธีพูดคำไหนเขาจึงจะรู้เรื่องอย่างนี้เราก็ผู้เทศก็คิดไปนี่อีกบัดนี้คนละคิดคนละอย่างกัน มันไม่ใช่ง่ายมันของยากอย่างนี้ เพราะนั้นจึง เหมือนกับ ท่องจำนะ ซะก่อน ปราชญ์บัณฑิตท่านจึงให้เราท่องจำแล้วว่าสวดเอามาว่าบ่อยๆเหมือนกับว่าทำวัดเช้าทำวัดเย็นเอาให้คุณเอามาว่าบ่อยๆจำซ้ำซากๆจำจำเจเจให้มัน ซึมเข้าไปซาบเข้าไป ให้มันคอยเบียดเข้าไปคอยทิ่มคอยแทงเข้าไป อย่างน้อยก็มันว่าได้เอ่ยเสียงได้ถูกต้อง ว่าชื่อมันไปก่อนยังไม่เห็นตัวมันแต่เอาชื่อมันมาว่าก่อนก็ยังดี ยังดีกว่าจะไม่รู้เรื่องอะไรซะเลยอย่างนี้ ถ้าท่านมองเราท่านก็มองอย่างนี้ ผู้รู้มีพระพุทธเจ้าเป็นต้นพระอรหันตสาวกทั้งหลายเป็นต้นอย่างนี้ มองเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ชนชาวบ้านชนชาวโลกทั้งหลาย ท่านก็กำลังมองเราอยู่แบบนี้อย่างนี้นะ ท่องถ้าย้อนไปย้อนมาก็เหมือนกับ ผู้ที่จะบวชในพระศาสนานี่เห็นไหมให้ท่องอะไร ให้มันว่าได้อะไรว่าได้ก็เรื่องกายเห็นไหม ให้มันมาดูกายตัวเองมาดูร่างตัวเองมาพิจารณาร่างตัวเอง เอาร่างตัวเองเอากายตัวเองมาท่องท่องให้มันว่าได้ขึ้นปากจำได้แม่นยำ คืออะไรคือผมขนเล็บฟันหนังเห็นไหม นั่นคือข้อมูลที่ใช้อยู่เป็นประจำ ใช้ต่อเนื่องมาจนกระทั่งบัดนี้ ไม่รู้คำละเอียด ไม่รู้ความหมายละเอียดไม่รู้ความหมายแต่มันลึกซึ้ง ไม่รู้ความหมายแต่มันเป็นสัจธรรมที่แท้จริงก็หาวิธี เอาท่องกรรมฐานนั้นมันได้เด้อจึงบวชตรงนั้นนะ ไปเป็นนาคไปนุ่งขาวห่มขาวอยู่วัด ปฏิบัติอุปถากไปฝึกอย่างนั้นอย่างนี้ ท่องขานนาคให้มันได้ ชัดเจนก็คือเกสาโลมานะขาทันตาตะโตจะตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสา ผมขนเล็บฟันหนังอยู่เนี่ย เห็นไหมมันก็บลงตัวมันก็ตรงตัวคำว่า ร่างนี้เป็น อสุภะเป็นอสุภกรรมฐานนี่พูดทั้งร่างไม่ได้พูดห้าอย่าง ชี้ให้เห็นทั้งร่าง ชี้เห็นทั้งก้อนเลย บอกแต่น้อย น้อยนิดเท่านั้นเองเสี้ยวเดียวเสี้ยวหนึ่งก็ไม่ถึงสักห้าอย่าง คือผมขนเล็บฟันหนังบอกแต่น้อย ถ้าบอกทั้งร่างก็คือร่างนี่ร่างทั้งร่าง เป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกไม่งาม ไม่จีรังยั่งยืนเปื่อยเน่าเหม็นฟุ้งอันนี้ ของที่กินของที่สะสมเข้าไป กินเข้าไปดื่มเข้าไปก็มีแต่ของที่จะ บูดเน่าเหม็นเน่าทั้งนั้นอย่างนี้เป็นต้น กินปลาเข้าไปกินไก่เข้าไปกินเป็ดเข้าไปกินหมูเข้าไปกินวัวเข้าไป แต่ก่อนไม่กินดอกวัวควาย ให้เกียรติมันมันเป็นเพื่อนร่วม ในชายคาอันเดียวกันอย่างนี้นะ มันช่วยไถนา ช่วยไถนาดำนาปลูกข้าวให้เรากิน ใครจะไปกินมันลงหรอควายนะใครจะไปกินมันลงวัวนะ มันก็เหมือนลูกเรา มันก็เหมือนคนบ้านเดียวกันเรือนเดียวกันหลังคาเดียวกันกับเรา โอ้ยจะไปกินลงได้ยังไงมันเอาเปรียบจนเกินไปอันนี้ เอาเปรียบจนเกินไปเอาเปรียบเขาจนเกินไป ใช้แรงงานเขาแล้วใช้ให้เขาบืนคาดบืนไถบืนเกวียน ลากไปเข็นกันผลสุดท้ายก็ฆ่ากินเลือดกินเนื้อมันอีก โอ้มันโหดเกินไปมนุษย์นี่อย่างนี้ มันเหี้ยมเกินไปมันเห็นแก่ตัวเกินไปอย่างนี้นะ ไม่รู้จะพูดกับมันยังไงนี่เหมือนว่าอย่างนี้ มันปานนั้นถ้าภาวนาถ้าไม่ภาวนาก็ไม่เห็น พูดอยู่นี่เคยคิดไหมไม่เคย คิดเป็นทางธรรมะมันไม่คิดหรอกคิดแต่ว่าทางอร่อยเท่านั้นเอง คิดว่าสงสารเขาเนาะเขาก็เหมือนเรา เขาก็มีตาสองมีจมูกสองเหมือนกันวัวควาย หรือว่าแม้มันจะมีสี่ขา สี่ขาถ้าจะเทียบกับมนุษย์มนุษย์ก็สี่ขาได้เหมือนกันเอาแขนทั้งสองข้างนี่ ค้ำยันลงก่อนจะลุกเหมือนคนแก่จะลุกนะค้ำยันขึ้นก็สี่ขาเช่นกัน มี ตาสองตาหูสองหูจมูกสอง ปากหนึ่งขาสี่อันนี้ ก็ได้คนนี่ก็มีสี่ขา เอาแขนสองข้างลงไปค้ำยันมันก็เป็นขาเท่านั้นเอง มันเดินสองขามันจะล้มมันโงเนียนโงเนียนจะล้ม ลุกขึ้นลุกขึ้นมันไม่แข็งแรงพอที่จะต้องเอาขาสองขาคือขาหน้าคือแขนสองแขน ค้ำยันช่วยให้ลุกขึ้นได้ ภาวนาอย่างนี้เคยภาวนาไหมคิดอย่างนี้เคยคิดไหม รู้อย่างนี้มีความรู้บ้างไหมเคยรู้เคยศึกษาไว้บ้างไหมอย่างนี้นะ ต้องไล่ตัวเองต้อนตัวเองนี่คือภาวนานี่คือคิดนี่คือเป็นนักคิดนักสังเกตการณ์ จะบวชมาเอาอะไรให้ผู้ที่จะบวชในพระศาสนา ให้เอาไปคิดคืออะไรเอาเส้นผมนี่ไปคิดเส้นขนนี่ไปคิด เอาเล็บนี่ไปคิดเล็บเจ้าของเอาฟันเจ้าของนี่ไปคิดนี่เอาหนังเจ้าของนี่ไปคิดอย่างนี้นะ เป็นนักคิดหรือเปล่าเป็นนักสังเกตการหรือไม่นี่พูดไปจำมันลงตัวไหมใช้ได้ไหม ไม่เอาคำอะไรมาพูดแต่ไหนคำจริงๆนี่แหละนะ คิดไม่ถึงรู้ไม่พอมันก็ไม่เข้าใจกันไม่เข้าใจครูบาอาจารย์อย่างนี้เป็นต้น ตัวด้อยกว่าสติปัญญาด้อยกว่า แล้วมันจะรู้อาจารย์ได้ยังไงมันจะเข้าใจอาจารย์ยังไง มันก็มีแต่โกรธมันก็มีแต่ความกดดัน มีแต่ความเบื่อหน่ายเทศอย่างนั้นแหละคำเก่าอย่างนั้นแหละอะไรมันก็ นั่นคือความวุ่นวาย นั่นคือความฟุ้งซ่านนั่นคือความรำคาญชื่อของความรำคาญ เทศอยู่นั่นแหละบ่นอยู่นั่นแหละ เทศเช้าเทศเย็นว่าเช้าว่าเย็นอยู่นั่นแหละคำเก่านั่นแหละ นี่แหละคือฟุ้งซ่าน นั่นคือคำฟุ้งซ่านนั่นคือความวุ่นวาย คิดว่าตัวฉลาดเหรอคิดอย่างนั้นคิดว่าตัวฉลาดเหรอ คิดว่าครูอาจารย์ไม่รู้เรื่องเหรอ โง่ปานนั้นเหรอ อยู่ในสายตาของท่านหมดนั่นตัว ถ้าไม่ยกตนข่มท่านถ้ายกตนข่มท่านมันก็ว่าอาจารย์ได้ นั่นคือลักษณะคำว่ายกตนตีตนเทียมท่านยกตนข่มท่าน เป็นภาษาธรรมะที่มันละเอียด ยังไม่รู้อีกอย่างนี้พูดให้รู้ก็ไม่รู้พูดให้เข้าใจก็ไม่เข้าใจอย่างนี้นะ เทศให้ฟังไม่ฟังฟังแล้วแทนที่จะเข้าใจด้วยไม่เข้าใจ ขัดใจซะอีกอย่างนี้นะ เป็นงั้น มันเป็นธรรมชาติชนิดหนึ่งของ โลกมนุษย์ ของชนชาวบ้านทั้งหลายชาวโลกทั้งหลายของคนปุถุชนทั้งหลายปุถุชนคนหนา ถ้าใช้คำว่าปุถุชนก็โกรธอีกอันนี้นะ คิดว่าตัวยิ่งใหญ่กว่านั้นคิดว่าตัวฉลาดกว่านั้น คิดว่าตัวเองเป็นอริยชนเหรอ บอกว่าปุถุชนไม่ยอมรับเหรอ ยิงอย่างนั้นไหมนะ ลืมตัวกันนั้นเหรออย่างนี้นะ จึงพูดคำว่าอะ ปุถุชนยอมรับไม่ได้เข้าใจไม่ได้ คิดว่าตัวเป็นอริยะเหรอนี่อริยะเจ้า อริยะคืออะไรอริยะคือโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์นั่นคืออริยะเจ้า พระอริยะเจ้าอย่างนี้นะ เก่งปะนั้นเหรอจึงยอมรับไม่ได้คำว่าปุถุชน ตรงนี้ต้องมีรู้ตรงนี้นี่แหละคือความรู้ที่จะต้องรู้ นี่แหละความเข้าใจที่จะต้องเข้าใจทำความเข้าใจให้กับตัวเอง ให้มันเข้าใจในธรรมไม่เข้าใจอย่างโลกอย่างชาวโลกไม่เข้าใจในโลก ไม่ใช่เข้าใจในโลก เราใฝ่ในธรรมเรามาบวชเราจะต้องใฝ่ในธรรมเพื่อจะเข้าใจในธรรมเพื่อจะรู้ธรรม เพื่อจะอยู่กับธรรมนั่งกับธรรมนอนกับธรรมกินกับธรรมอย่างนี้ต่อไปมากับธรรม อย่าไปมากับกิเลสอย่าไปมากับชาวบ้านอย่า ไปมากับ ชาวโลกทั้งหลาย อย่าไปมากับชาวบ้าน โดยรวม อย่าไปมากับคน นี่ นั่นเป็นคำขยาย อย่าไปมากับหมาอย่าไปมากับวัวอย่าไปมากับควายนี่ คนที่เขาไปมากับหมาก็มีคนที่เขาไปมากับ แมวก็มีอันนี้ละ คนที่เขาไปมากับควายก็มีนะ คนเลี้ยงควายก็ไปมากับควายคนเลี้ยงวัวก็ไปมากับวัวใช่ไหม พูดอย่างนี้ผิดเหรอ เถียงมาถ้าผิด มันไม่จริงเหรอมันไม่มีอย่างนั้นเหรอ มันไม่มีอย่างพูดอยู่นี่เหรอ ต้องเข้าใจให้ท่องแท้เข้าใจให้ได้ มันเดี๋ยวเข้าใจตามเขาอย่างเดียวมันไม่ไหว ตัว มากกว่านั้นมันก็ ไปมากับ ผู้หญิงอยู่กับผู้หญิงนี่นะ นอนกับผู้หญิงกินกับผู้หญิง ไปมากับผู้หญิง รักผู้หญิงชอบผู้หญิง มันจะเหลือพระอะไรมันไม่เหลือพระดอก ถ้ามันคิดอย่างนั้นนะถ้ามันเข้าใจอย่างนั้นนะถ้ามันฉลาดอย่างนั้นนะ ไม่มีพระดอกเหลือแต่หัวโล้นกับพระเหลืองมันนั่นแหละอย่างนี้เข้าใจไหม ได้ยินไหม นั่นก็อย่างนั้นตัว มันต้องแกะต้องงัดต้องแงะต้องภาวนา ต้องฉลาดต้องมีปัญญา ต้องได้รับการศึกษามีความรู้เป็นปราชญ์เป็นบัณฑิต เป็นอะไรปราชญ์เอา ไปแขวนไว้ข้างฝานั่นเลยให้คนอื่นให้นั่นหรือปราชญ์บัณฑิต ไม่ประกาศนียบัตรโน่นจบปริญญาโน่นอย่างนั้นเหรอปราชญ์ นั่นมันของโลกหรอกไม่ใช่ของธรรมอันนี้นะ โลกเขาก็เอาอย่างนั้นแหละเขาชอบอย่างนั้นแหละเขาก็มีอย่างนั้นแหละอย่างนี้นะเขาก็ต้องการอย่างนั้นแหละเพราะอะไรเพราะเขาเป็นโลก เขาไม่ต้องการเป็นธรรมหรอกอย่างนี้นี่ ทำอย่างโลกมันก็เป็นโลก มันเป็นโลกก็ตอนทำอย่างโลกกันนี่ มันจึงเป็นโลกได้นะ ถ้าทำอย่างธรรมมันก็ไม่เป็นโลก คุณอยากเป็นโลกมันก็เป็นไม่ได้หรอกเพราะว่าคุณทำอย่างธรรม ถ้าคุณอยากเป็นโลกคุณก็ทำอย่างโลกโอ้ยอย่าว่าแต่อยากเลยมันอยากอยู่ก่อนแล้ว โลกทั้งโลกมันอยากอย่างโลกมันมีอย่างโลกมันกินอย่างโลกมันนอนอย่างโลกอยู่แล้วนี่เห็นไหม เหมือนกับหมามันก็นอนอย่างหมาแมวก็นอนอย่างแมวควายมันก็นอนอย่างควายด้วย เห็นไหม นั่น มันจะเป็นควายมันจะมานอนอย่างคนได้ยังไง นอนไม่ถูกต้องด้วย คนก็นอนอย่างคนจึงนอนถูกต้องตัว ควายมันก็นอนอย่างควายมันจึงนอนถูกต้องจึงเป็นธรรม เป็นธรรมของควายเป็นธรรมของ คน ธรรมของใครกันแน่ พูดอย่างนี้ไม่ใช่พูดคำหยาบ พูดอย่างนี้ไม่ใช่รุนแรงพอดีเลยอย่างนี้ตรงพอดีอย่างนี้ เพราะมันของไม่จริงพูดตามของที่มันมีอยู่จริงเป็นอยู่จริง มีอยู่จริงเป็นอยู่จริง ชีวิตเป็นอยู่อย่างนั้นจริงคือพูดจริงตามความเป็นจริงนี่ เห็นไหม ไม่ได้ตัวล่อลวงไม่ได้หลอกลวงไม่ได้ปลิ้นปล้อนไม่ได้เหลวไหล เห็นไหม พูดจริงตามเป็นจริงสิพระนี่เอาอะไรมาเทศนี่ เข้าใจไหม ท่านตัว ฟังได้ก็ต้องฟังฟังไม่ได้ก็ต้องฟังท่านตัว ไม่อยากฟังด้วยมัน หลับหูแล้วมันหลับไม่ได้หลับได้แต่ตา เขาไม่อยากฟังเขาหลับตาไว้ ผมว่าหลับหูไม่ได้ถ้าหลับหูได้เขาจะหลับหู เพราะเขาไม่อยากยินภาษาธรรมเรื่องของธรรม ใช่ไหม ทำแล้วมันกดดันมันรำคาญอย่างนี้นะ ทำไงเนี่ย เหมือนเอาไฟเผา ฟังธรรมะเหมือนกับถูกไฟลนอย่างนี้ ไฟลนมันเย็นหรือมันร้อน นั่น ไฟเผานี่มันเย็นหรือมันร้อน มันจะตายหรือมันจะแห้ม หรือมันจะไม่ลุกขึ้นมา ไฟลนเนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่หรอกลนมันร้อนเฉยๆร้อนรนเห็นไหม เพราะรนจึงร้อนเพราะถูกลนจึงร้อน เอาไฟมาลนว่าซั่น โอ้ยฮ้อนว่าซั่นฮ้อนยังฮ้อนแล้วเพราะถูกลนนี่เห็นไหม เผาเว้ยเผาอะไรเราเต้นโดนลนจะตายแล้วว่าซั่นเอาไฟมาเผากันยังไงนี่ว่าซั่น เห็นบ่นั่น ธรรมะก็ไปเทียบอย่างนั้นได้ แต่คนไม่รักธรรมคนไม่เข้าใจในธรรมคนไม่ชอบธรรมมันนี่ พูดธรรมะมันก็เหมือนถูกเอาไฟลน เข้าใจไหม ฟังธรรมะเหมือนก็ ถูกเอาไฟเผา เอาน้ำร้อนลวกอย่างนั้นนะ มันร้อนรนไม่สบายเลย มันไม่ได้ถึงมางอพูดอย่างนี้หน่อยหาพระพูดอย่างนี้ยากวะ ได้ฟังแปลกไปวันนี้นี่มันยังเข้าในธรรม นี่มันเหมือนกับไฟลนมันก็เหมือนน้ำร้อนลวกฟังธรรมละ โอ้ยมันยังอยู่ห่างไกลถ้าอย่างนี้ล่ะ สำนึกตนทสดอย่างนี้อย่าคิดว่าตัวเก่งตัวฉลาดเลย ตัวมันเต็มร้อยอย่างพระ100% 1000% 10,000% ความรู้สึกมันยังไม่โน้มเอียงมาหาธรรมะเอาซะเลย ได้ยินไหม ด้วย ถ้าอยากจะฟังอยากฟังแล้วก็สบายอกสบายใจ เงี่ยหูฟังเงี่ยหูฟังไปเลย นี่มันไม่ใช่เงี่ยหูฟังมันจะปิดหูฟังนี่นะ ถ้าเป็นพระก็พกดินเหนียว ดินเหนียวในย่าม เอาคุณเอาดินเหนียวไปทำไมผมจะไปอุดหูเวลาฟังเทศน์ เดี๋ยวนี้ดินเหนียวมันไม่ค่อยใช้มันมีอันนั้น มันเป็นดินน้ำมันดินน้ำมันเขาขายเด็กนักเรียนชื่อ ดินน้ำมันมันเหนียวเหมือนดินเหนียว เคยเห็นไหม นั่นมันมาอุดหูใส่ย่าม ถ้าไม่มีเขาก็จะบอกญาติโยมโยมไม่ออกว่า เอา ดินน้ำมันมาให้แน่เด้อว่า จะก้อนหนึ่งเท่ากำปั้นนี่แหละว่า เขาจะมาทำไมมาทำไมอย่าถามเลยนะอย่าสอแล้วนะว่า เพิ่นงุดหงิดได้แม่นบอก เพิ่นบ่อยากเปิดเผยความจริง ความจริงลึกๆกันรู้ภายในจะมาใส่ย่ามไว้จะไปอุดหูเวลาฟังเทศเวลาครูอาจารย์เทศ มันรำคาญนักมันร้อนนัก เพราะเหมือนกับถูกไฟลนเนี่ยฟังเทศเหมือนกับเอาน้ำร้อนลวกนะ โอ้ถ้าอย่างนี้มันไกลเลยแหละ คุณเอ๋ยอย่าคิดว่าคุณใกล้ศีลใกล้ธรรมเด้อคุณยังห่างไกลอยู่เด้ออย่างนี้ สำนึกซะเด้อรู้ตัวซะเด้อ มีปัญญาซะเด้อมีความคิดซะเด้อ คุณอย่าเย่งเด้อคุณอย่าจองหองว่าคุณรู้ดีเด้ออย่างนี้นะ คุณรู้ถูกต้องเด้อ มันใกล้นรกเลยเนี่ยมันร้อนมันร้อนรนอย่างนี้นะ ฟังเทศน์ร้อนรนอย่างนี้ เห็นไหม นั่นคือเอาฟังเทศน์ ถ้าขยายออกความออกไปแบบชาวบ้านร้อนรน เขาตำหนิอย่างนี้มันก็ร้อนรนร้อนรนนั่นระดับหยาบกว่าได้นี่ นะถ้าเขาจมมาเขายังชั่วหน่อยอย่างนี้นะ เขาตำหนิ นินทาว่ากล่าวอย่างนั้นวันนี้ว่าในทางที่เสียเนี่ยไว้ไม่ถูกใจ นั่นแหละมันร้อนรน มันโกรธแหละอย่างนี้นะนั่น คำนั้นมันชัดเจนมากกว่า โกรธมันถูกเหรอโกรธอย่างนี้นะ เอาไปเทียบอย่างนั้น คำสอนในพระศาสนานี้ในไหนก็ตาม ท่านบอกอะไรย่อๆสั้นๆคือให้ละความโลภให้ละความโกรธเห็นไหม ไม่ใช่บวชมาเพื่อกอบโกยเอาความโลภกอบโกยเอาความโกรธสะสมความโกรธอย่างนั้นเหรอ คุณรู้ไหมคุณไม่ต้องจำเหรอคุณไม่อ่านบ้างเหรอตำรานั่น พอฟังเทศไม่ถูกใจนั่นร้อนรน คุณว่าคุณคิดถึงเหรอคุณว่าคุณคิดฉลาดเหรอ ก็อย่างนี้ตัวมันจึงจะไล่มันจะทิ่มแทงกิเลส มันจึงจะหนีไปตัว ความเป็นตัวอัตตาตัวตน ความเห็นแก่ตัวมันจะตายไปตัว เพราะมันถูก ธรรมะพระพุทธเจ้า ธรรมะที่พระพุทธเจ้าเอามาสอนครูอาจารย์เอามาสอน มันเหมือนกับเผา ขันติปรมังตโปติติขาขันติ เผา ถ้ามันมีขันติเดี๋ยวเขายังชั่วอยู่หรอก มันเผาอยู่มันกำลังเผากิเลส ถ้ามันหยาบกว่านั้นมันไม่มีขันติ มีแต่ความโกรธความเกลียดความไม่พอใจความดิ้นรนนั่นมันหยาบ หยาบอย่างสุดๆเลยอย่างนี้ถ้าโกรธ ถ้าขันตินี่มันยังมีดี เพราะว่ามันเผากิเลสขันติ นั่นเห็นไหมถ้ามันโกรธมันหงุดหงิดมันฟุ้งซ่านมันไม่พอใจ นั่นน่ะมันไปทางฝ่ายว่า มันสะสมเอาความโลภสะสมเอาความโกรธ เพราะอะไรมันจึงสะสมเพราะอะไรมันจึงเอาเพราะมันหลง โลภโกรธหลงตัวสุดท้ายนั่นตัวสำคัญ เห็นไหม ถ้ามันไม่หลงมันไม่โกรธดอกถ้ามันไม่หลงมันก็ไม่โลภจนเกินไปดอกอย่างนี้พอดีเด้อ โลภเท่าที่จะกินอิ่มอย่างนี้มันพอดี ดื่มน้ำเท่าที่มันคอแห้งดื่มพอดี นอนแต่พอดีเดินแต่พอดีนั่งแต่พอดี นี่คือความพอดี มันไม่โลภอย่างนี้นะ ถ้ามันโลภแล้วมันไปเป็นเพื่อนกับความโกรธถ้ามันโลภมันเป็นเพื่อนกับความหลง ถ้ามันโกรธมันก็เป็นเพื่อนกับความหลง ถ้ามันโลภมันก็เป็นเพื่อนกับความหลง มันไม่ได้เป็นเพื่อนกับธรรมะดอกไม่ได้เพื่อนกับขันติธรรมดอกอย่างนี้นะ ไว้เอาละบอกมาพอสมควรเก็บแล้ว ยังขอยุติไว้แต่เพียงเสียงไม่มีละหมดเสียงขอแหบ เอวัง